สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ในแมป Gacha Online นั่นเองค่ะ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีคนไทย นี่ไงเหมียว อะไร อ๋อ นี่อะไรเนี่ย นี่ What เหมียว เหมียว มี E R O U U อยู่ไหนเนี่ย เออเอาไปกระบุนเลยเออเอาไปกระบุนเลย เอาอยู่ไหนแล้ว สวัสดีครับ Cat เอ ส ซี พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สวัสดีครับโบกมือให้เขาหน่อยโอ้มันล็อกจนแบบเราด้วยเออไปเกิดแมว แมว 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 แล้วนี่มีตัวละครหลายตัวเลย โอ้ my god เยอะมาก คือไม่ได้ทำคลิปเลย แล้วโดนนี้ โอ้ my god เล่นคนจน โอ้ my god ไปไปครับ ตอนนี้เราตัวใหญ่ใหญ่ยำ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 กินไหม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 ให้ ให้ prop ให้ไอ้ของเนี้ยแหละซึ่งมันเป็นปลา ให้สักหน่อยไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้าวเปลี่ยนหน้าได้ไงอ๋อเขาเปลี่ยนเขาแต่งตัวอยู่แล้วเราก็จะกลับมาเป็นแมวแมวแมวปกติใช่บาขาวนี่ใช่บาขาวที่มีสีฟ้าแอบแฝงอยู่แมรี่คือเป็นอะไรกันตอนนี้สวัสดีครับตอนนี้เอ่อเดี๋ยวเพียบนี่อะไรเนี่ย Eating เอ เอฟ เค อาร์ ไอ พี Computer Human อะไร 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 โอ้ my god เขา เอ เอฟ เค อยู่กันเลยคิม คิมมี่ เรน คือคือโอ้ my god มาเลย ตอนนี้คือเราไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เซิร์ฟเวอร์คนเวียดนามเหรอทำไม เราเป็นคนไทยคนเดียวเนี่ย สวัสดีครับ อืม สำรวจครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็มาบอกด้วย อุ๊ย นี่มันอะไรวะนั่นเนี่ย Black Hole บี เอฟ บี Black Hole บี เอฟ บี คืออะไร จะรู้อ่า ตัวสูงอ่ะ โอ้ตัวสูงอ่ะ เออ Black Hole บี เอฟ บี เออ ไม่รู้ดินี่ แต่งตัวเล่นๆดีกว่า ตัวเล่นๆ หัวซ่อน ตัวซ่อนแขนขาอุ้ยไม่กัด แสดง แสดงให้แบบเป็นรูป แสดง โอ้ my god แสดง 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 ไม่ no อืม อืม คือปากคอบึกเลยได้ไหม คือเราจะไปร่างเป็น เอ่อ ใคร คือเป็นโลกนะ เป็นโลก ผ้าคลุม เป็นไง อ๋อ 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 อืม เห็นอยู่ไม่มีคนทำเดิม เฮ้ย ดีบ้าง โตจังอ่ะ โอ้ my จะเป็นมงกุฎอยู่แล้วเนี่ย โอ้ แขนสั้นสั้น สักมันสั้นมากมากเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม แป๊บหนึ่งเนี่ย สุดโอ้ my sorry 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 โอ้ my reset reset โอ้มัน reset มันจะ ง่ายกว่านี้ Thank you โอ้ my god ตัวเล็กกว่าเดิม ใช่ไหมเพื่อน ตัวเล็กกว่าเดิมใช่ไหม โอเคหายไปแล้ว คือตัวเล็กๆ เล็กๆ มากๆเลย ให้ ขี่แล้วได้ไหม They so cute คือ เหมียว คืออะไรฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม Cat Cat เอ ซี พี เนี่ย This เหมียวเหมียว Just kid cat คือ คือเราเป็นคนไทยคนเดียว เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีใครรู้จัก E D F K เหมียว โอ้ ตัวเล็กเท่ากันเลย โอ้ my god สุดยอด ก็มาดิครับ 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 Much better now. คือคนนี้คือ S S แล้วแล้วรูปอะไร เออแค่ตัวเล็กมากเลย อู้ Finally speak in English is from จุดจุดจุดน้องเหมียวใส่เขาดิเหมียวเหมียว มีโอเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว Oh my god setting มาใหม่ setting setting ไปที่ setting ใครที่อยากรู้ว่ามันทำยังไง ไปคำว่า คำว่าอะไร แสดงฟองพิมพ์คืออะไร คำว่าคำว่าพูดคุยนะคะ พูดคุยแล้วก็ ไปที่ตั้งทั้งตั้งค่าสี แล้วก็เอาสีอะไรก็ได้นะคะที่ ทำได้หรือเปล่า เรา gameplay gameplay คืออะไร พูดคุยอื่นๆ โอเค ตั้งค่าสีแชท เออ นี่ไง เราก็จะบอกว่าคลาสสิกคืออะไร สไตล์คลาสสิกแบบอักษรอนาคต ข้อขวาตั้งค่าสี แล้วก็ไปที่สีฟ้าแล้วก็ตั้งค่าสีที แล้วก็ กดที่บันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค อะไร อ๋อ คือเรา วันนี้ก็ <laughs> คือเราแค่จะมาหาคนเลี้ยงใช่ไหม หรือว่าจะแสดงความน่ารักออกมา อ๋อ เราชื่อ ในเกมชื่อชบาขาว แล้วก็ เป็นรูป รูปดอกไม้สีขาวๆ แล้วก็ เราก็แต่งตัวเป็นแมว กอดกอดดีไหม เออคือ เมียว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  เมียวเมียวคุงเมียวเมียวคุง ตอนนี้กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ให้พลับดีกว่า ให้พลับให้พลับ ดิบิ๊บโอเคให้พอกเรียบร้อย เรียบร้อยให้พอกเรียบร้อยโอเค ดีใจยัง อุ้ย นี่คือเหตุผลว่าทำไม พวกเราถึงขายาวไม่เท่ากัน สภาพมันจะเป็นแบบนี้ไง สภาพมันจะเป็นผู้หญิงแบบนี้ คนนี้ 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 คนนี้อ่ะไม่มีชื่อ ไม่ใช่คนหัวหัวโตที่ที่เราให้ไอติมกับกับเขาเมื่อกี้นะ คนนี้ คนนี้แต่หาหูยาวๆเนี่ย นี่คือเหตุผลที่เราเศษเศษส่วน เท่ากัน มันเกี่ยวทำไมเนี่ย <laughs> มันเกี่ยวตรงไหน มันเกี่ยวตรงไหน ถามก่อน คืออะไร อ๋อ คือเขากัด กัด กัดไอติมเลย โอเค จีเนียน ระวังฟัน ฟัน ฟันเย็นมากๆเลยนะ เคยกัดไอติมอยู่ แต่ว่ามัน มันเย็นมากๆ เย็น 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 เย็นอะไรเลย ขอสัก โอ้ อาเนีย อานี สีที่สองก็คือ this this oops ให้อีกไหม อุ๊ย อึบ คือคือเขาเป็นเด็กเหรอ อืมให้เขาไปเรื่อยๆ ไปเลยไปเลยไปเลยเลย Lollipop ไงมันคือ lollipop มันคือ lollipop รู้จัก lollipop ไหม จะทำหน้างงๆ ดูสิลูกกิน lollipop เข้าไป ลูกกิน lollipop เข้าไป เจ้าเด็กวัวดอกไม้ ภาคแมวเสื้อเกียนเลย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย